หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ 43 น้ำตาของทุกคนมีรสเค็ม การเสด็จเยือนเชตวนารามของพระเจ้าปเสนทิ สร้างความสนใจในหมู่ประชาชน และเพิ่มความสูงส่งให้แก่คณะสงฆ์ของพระพุทธเจ้า เหล่าข้าราชสำนักพากันสังเกตว่า พระเจ้าปเสนทิมิทรงพลาดโอกาสในการเสด็จไปสดับฟังพระธรรมเทศนาประจำสัปดาห์ ณ เชตวนาราม แม้แต่ครั้งเดียว และข้าราชบริพารหลายๆคน เริ่มมาเข้าร่วมกับพระราชามากขึ้น บางคนก็ไปวัดเชตวันเพราะชื่นชมคำสอนของพระพุทธเจ้า บางก็ไปเพราะต้องการเอาพระทัยพระราชา จำนวนคนหนุ่มสาวและปัญญาชนที่มาเยือนเชตวนารามเพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกวัน ช่วงเข้าพรรษา3 เดือน กุลบุตรมากกว่า 150 คน ได้เข้ามาอุปสมบทกับพระสารีบุตร เจ้าลัทธิสำนักต่างๆที่เคยได้รับพระราชูปถัมภ์มาเป็นเวลานาน เริ่มรู้สึกสั่นสะเทือน และบางสำนักก็เริ่มมองเชตวนาราม ด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตรนัก ฤดูเข้าพรรษา มีพิธีทำบุญใหญ่ ซึ่งพระราชาทรงถวายจีวรใหม่แก่พระภิกษุทุกรูป ทั้งยังพระราชทานอาหาร ปัจจัยยังชีพต่างๆ แก่ครอบครัวคนยากจน ในระหว่างพิธีนี้เอง พระราชาและสมาชิกในราชตระกูล ได้ทรงสมาทานขอพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง หลังออกพรรษาแล้ว พระบรมศาสดาพร้อมด้วยหมู่สงฆ์สาวก ได้จาริกไปยังแคว้นข้างเคียง เพื่อเผยแผ่ธรรมะสู่พหุชนจำนวนมากขึ้น วันหนึ่ง ขณะที่พระตถาคตเจ้าและพระสาวกกำลังบิณฑบาตในหมู่บ้านใกล้ฝั่งแม่น้ำคงคา พระพุทธองค์ทรงพบชายผู้หนึ่ง กำลังหาบโคลนอยู่ ชายผู้นั้นเป็นชนวรรณะจันทาน ชื่อสุนิต สุนิตเคยได้ยินเรื่องราวของพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์มาก่อน แต่ครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกที่เขาได้พบเห็นท่านเหล่านี้ เขาตกใจมากด้วยรู้ดีว่าเสื้อผ้าของเขาสกปรกเพียงใด รวมทั้งกลิ่นเหม็นจากการหาบโคลนตม เขารีบหลบออกไปนอกทางอย่างรวดเร็ว แล้วถลาลงไปยังแม่น้ำ แต่พระตถาคตเจ้าทรงมีพระประสงค์จะแสดงธรรมแก่สุนิต ดังนั้นเมื่อสุนิตหลบออกนอกทาง พระพุทธองค์ก็ทรงติดตามเข้าไปด้วย พระสารีบุตรและพระเมฆียะได้ตามเสด็จพระองค์ไปด้วย ขบวนแถวของพระภิกษุหยุดลงและเฝ้าดูอยู่เงียบๆ สุนิตตระหนก เขาวางหาบโคลนลงอย่างลุกลี้ลุกลน และมองหาที่หลบซ่อน เบื้องบนตลิ่งมีเหล่าพระภิกษุยืนเรียงรายอยู่ ในขณะที่พระพุทธเจ้าและสองพระสาวกได้ปรากฏอยู่เบื้องหน้าเขาแล้ว มิรู้ว่าจะทำประการใดดี สุนิตได้ลุยลงไปในน้ำถึงหัวเข่า ยืนพนมมือปลกปลก พวกชาวบ้านที่สงสัยพากันออกมาจากบ้าน ยืนเรียงรายอยู่บนตลิ่ง มองดูว่าเกิดอะไรขึ้น สุนิตได้หลีกออกจากทางเดิน ด้วยเกรงว่าตัวเขาจะทำให้พระภิกษุเปรอะเปื้อน เขาไม่คาดคิดเลยว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าจะเสด็จติดตามเขาลงมา สุนิตรู้ดีว่าคณะสงฆ์ประกอบด้วยชนจากวรรณะสูงเป็นจำนวนมาก เขารู้แน่ว่าการทำให้พระภิกษุมีมลทิน เป็นการกระทำอันต้องห้าม เขาคิดว่าพระพุทธเจ้าและพระภิกษุจะปล่อยเขาไป แล้วกลับขึ้นไปบนถนนดังเดิม แต่พระพุทธองค์ไม่ทรงเสด็จจากไป กลับทรงยุรญาตมาตรงที่ชายน้ำ ตรัสว่า นี่แน่สหาย ขอจงมาใกล้ๆเถอะ เราจะได้คุยกัน สุนิตยังคงพนมมือปลกปลก กล่าวปฏิเสธว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า กระผมมิกล้าขอรับ ทำไมจึงมิกล้าเล่า พระบรมศาสดาตรัสถาม กระผมเป็นคนจัณฑาล กระผมไม่ต้องการให้พระองค์และสาวกของพระองค์มีมลทิน ทรงมีพุทธดำรัสตอบว่า ในมรรคาของเราไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นวรรณะอีกต่อไป ท่านเป็นมนุษย์เช่นเดียวกับพวกเราทั้งหลาย เราไม่กลัวว่าจะได้รับมลทินจากท่าน มีแต่ความโลภ โกรธ หลง เท่านั้น ที่เป็นมลทินของพวกเรา บุคคลผู้มีจิตใจดีอย่างท่าน มีแต่จะนำความสุขมาให้พวกเรา ท่านมีนามว่ากระไรหรือ พระผู้เป็นเจ้า กระผมชื่อสุนิต สุนิต ท่านปรารถนาจะบวชเป็นพระภิกษุเหมือนพวกเราไหม กระผมทำเช่นนั้นไม่ได้หรอก ทำไมจะไม่ได้เล่า กระผมเป็นคนจันทาน สุนิต ตถาคตได้อธิบายไปแล้วว่า ในมรรคาของเราไม่มีชนชั้นวรรณะ ในโพธิมรรคชนชั้นวรรณะจะมีอยู่ต่อไปไม่ได้ เฉกเช่นเดียวกับแม่น้ำคงคา ยมุนา อจิระวดี สารภู มหิ และโรหินี เมื่อไหลลงสู่ทะเลแล้ว ก็จะไม่มีความแตกต่างกันอีกต่อไป บุคคลผู้สละเรือน ดำเนินตามอริยมรรค ย่อมละทิ้งวรรณะไว้เบื้องหลัง ไม่ว่าเขาจะมีกำเนิดมาจากวรรณะพราหมณ์ กษัตริย์ แพทย์ สูตร หรือจันทานก็ตามที นี่แน่สุนิต หากท่านปรารถนา ท่านย่อมสามารถบวชเป็นพระภิกษุได้ เช่นเดียวกับพวกเราทั้งหลาย สุนิตแทบไม่เชื่อหูตัวเอง เขายกมือที่พนมขึ้นจรดหน้าผาก พร้อมกับกล่าวว่า ไม่เคยมีผู้ใดพูดกับกระผมด้วยความเมตตาเช่นนี้มาก่อน วันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของกระผม ถ้าพระองค์ยอมรับกระผมเป็นสาวก กระผมขออุทิศชีวิตทั้งหมดเพื่อปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ พระบรมศาสดาทรงส่งบาตรของพระองค์ให้พระเมฆียะถือไว้ จากนั้นทรงยื่นพระหัตถ์ไปที่สุนิต พร้อมกับมีพระพุทธดำรัสว่า นี่แน่ท่านสารีบุตร จงช่วยตถาคตชำระร่างกายให้แก่สุนิตเถิด เราจะอุปสมบทเขาเป็นพระภิกษุณริมฝั่งน้ำแห่งนี้แหละ พระสารีบุตรเถระยิ้ม ท่านวางบาตรของท่านลงบนพื้น แล้วเดินไปช่วยพระบรมศาสดา สุนิตรู้สึกอึดอัดขลาดกลัว ในขณะที่พระตถาคตเจ้ากับพระสารีบุตรขัดถูทำความสะอาดร่างกายให้แก่เขา แต่กระนั้น เขาก็ไม่กล้าดื้อดึง พระพุทธองค์ทรงรับสั่งให้พระเมฆียะขึ้นไปบนตลิ่ง เพื่อขออดิเรกจีวรจากพระอานนท์ หลังจากสุนิตได้รับการอุปสมบทแล้ว พระพุทธองค์ ได้มอบหมายให้พระใหม่ อยู่ในความดูแลของพระสารีบุตร พระสุนิตกลับไปวัดพระเชตวันพร้อมกับพระสารีบุตร ในขณะที่พระบรมศาสดาและเหล่าภิกษุสาวก ยังคงเดินบิณฑบาตต่อไปอย่างสงบ ชาวบ้านในละแวกนั้น ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ข่าวได้แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วว่า พระพุทธเจ้าทรงรับคนจัณฑาลเข้ามาอยู่ในคณะสงฆ์ของพระองค์ เรื่องนี้ก่อให้เกิดความไม่พอใจ ในหมู่ชนวรรณะสูงในพระนคร ไม่เคยปรากฏในประวัติศาสตร์ของแคว้นโกศลว่า คนจัณฑาลเคยได้รับการยอมรับให้เข้ามาอยู่ร่วมในสมาคมทางศาสนาอันสูงส่ง หลายคนติเตียนพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงละเมิดประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์ บางคนคิดเลยเถิดถึงขั้นกล่าวหาว่า พระพุทธเจ้าทรงวางแผนโค่นล้มระบบที่เป็นอยู่ และก่อให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงแก่อาณาจักร ข้อกล่าวหาอันอื้อฉาวเหล่านี้ แพร่สะพัดมาสู่เชตวนาราม โดยผ่านทางคฤหัสถ์สาวกและสงฆ์สาวก ผู้ได้ยินได้ฟังคำโจทย์ขานเหล่านี้ จากในเมือง บรรดาสงฆ์สาวกรุ่นอาวุโสได้แก่ พระสารีบุตร พระมหากัสสปะ พระมหาโมคคัลลานะ และพระอนุรุทธะ ได้มาประชุมเพื่อปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับปฏิกิริยาของชาวบ้านชาวเมืองที่มีต่อพระพุทธเจ้า